ยืนท่ายืน
อันนั้นมันเด้าอันนั้นมันเด้า
พี่ดูเขาทนดูไม่ได้อ่ะ เขาทนดูไม่ได้อ่ะพี่
มันคือรอด
เอา
แล้วอย่างนี้นะไม่ใช่นะฮะ
ไม่ใช่ครับ
อ๋อครับ
เอาเบาๆครับ
ครับนี่ครับ
เอวอ่อนหน่อยเอวอ่อนหน่อย
อ๋ออย่างนี้นะ นี่ด้วยนะ นะครับโอ้โหนี่นะร่อนนะฮะ
คืนนี้นอนไม่ไหวแล้วครับ
อ๋อนี่คือการอ๋อร่อนจน
ทนดูหน่อยนะ
โอเคกากใหญ่เราก็เอาออกไปหมักต่อได้
อ้าวยกให้ขึ้นยกให้เข้ากับ
เคยเดี๋ยวก่อนเคยแทงสนุกไหมครับ สกรู
นะ
ครับ
ก็เดี๋ยวแทงอีกทีครับอีกทีนะ
เอาซ่อมใหม่ซ่อมใหม่ไม่ได้ไม่ผ่าน
ไม่ผ่านฮะไม่ผ่านครับ รอบใหม่นะครับ
เอาท่าเดิมนะ
ท่าเดิมนะฮะตั้งให้ดีนะครับ แอนเป็นอย่างนี้นะฮะตรงนี้ฮะ
พี่เล็กเดี๋ยวเขาไม่ดู
แม่นะมันมีมันทำแล้วมันได้อารมณ์มันได้อารมณ์นะฮะ
มันได้อารมณ์เลยครับ
โอ้โหเนี่ยมันนะครับผมว่านะฮะ
มันได้อารมณ์โอเคโอเค
เนี่ย เห็นไหมนะครับ
ก่อนมาแฟนผมถามว่าพี่นิพนธ์คือใคร ในไลน์นี่คุยอยู่คนเดียว
รู้สึกว่าแกเยอะเนาะแกเยอะ
สวัสดีทุกเช้าเลยครับ ผมก็
โอเคไหมฮะ
ผมก็มีสติ๊กเกอร์ตัวเดียวผม
เอาต่อไปฮะ
โอเคไหม
ผมมีกลุ่มแฟนคลับคนรักป่าอยู่6รุ่น ตื่นเช้ามาเขาเงียบหมดเลยมีรุ่นนี้แหละสวัสดีวัน
ต้องสวัสดีก่อนนะคนเราต้องเอาอวยชัยก่อนที่โอ้โหเช้าขึ้นมานี่ต้องแหมนะให้พรกันก่อนยังไงก็ร่ำรวยร่ำรวยเขาไว้ ใช่ไหมเอาทำ
ครับผม
ดูวิธีที่ถูกต้องครับ
นี่ต้องอย่างนี้ เราไม่ต้องทีเราช่วงชักสั้น
อ๋อช่วงชักสั้นนะ
เราต้องช่วงชักยาวหน่อยอย่าช่วงชักสั้นหน่อยไม่ไหวเหนื่อย เหนื่อย
ค่อยทำ
ค่อยทำแหมเราต้องช่วงชักยาว
ต้องมีสองคน
ต้องมีสองคน
สองที่ไหนละสามยืนอยู่ในคน
พี่มีกี่คน สรุปพี่มีกี่คน พี่มีกี่คน
ดูเสียงด้วยนะ
ให้พี่เล็กไปลองรับดูดิพี่เล็กลองรับด้วย
อ๋อได้เลยแหม โอ้โห
เข้ามาใกล้หน่อย
นะ เฮ้ยเฮ้ย
แรกอยู่อ่ะรับไอ้
ผมยังไม่ได้จ้อง ผมยังไม่ได้จ้อง
เอามาเอาพี่เล็กเอาใหม่
แม่
พี่เล็กมาใหม่
เอามา
ด้วยพี่เล็กก็มาบดขยี้ข้างๆ
โอ้ยยังไม่ได้จ้องเลยแหม
เอา
โอเค
เอาระวังระวังระวัง
หนึ่งสอง แล้วไง
มา
เอามั่งเอา
เอาผมเลย เอาครับ
เก็บไปเลย
อุปกรณ์ง่ายๆครับเราก็ใช้ไม้ตีไม้ไผ่มัดก็ได้ครับแล้วก็ใช้ตะแกรงเราไปซื้อ
หน่อย
มันจะมีหลายขนาด
แล้วมันป่นได้นะ
น่าจะแค่นี้นะเนี่ย
จริงๆได้หมดแหละถ้าจะป่น
เราไม่ต้องรีบ
เราไม่ซอยนะ ไม่เป็นสองคนนะ พอแล้วมั้งเนอะ
สวัสดีครับ
เอาได้
ดึงกลับยกเลย ไม่ใช่เลยยกแล้วดึง
สอนดีนักอะสอนดีนักอะ
นี่ช่วงชักถี่เห็นไหมเนี่ยถี่ไหม วัยรุ่นอย่างนี้แหละ
แข็งแรง
วัยรุ่นจะอย่างนี้แหละ แก่เนี่ยช่วงชักจะยาวขึ้น
จริงเลยนะพอร่อนแล้วมันสวยนะ สวยมันละเอียดนะ
ผมว่ามันดินมันเนาะ ต้องขุดอย่างเงี้ย สะบัดได้แล้วมั้งเนี่ยสะบัดได้แล้วหนุ่ม รู้ว่ามีส่งตัวแทนด้วยเราเนี่ย
ที่เหลือนี่เราเอามาบดใหม่ได้ไหมเนี่ย
เอาไปหมักต่อได้ ราดยูเรียจุลินทรีย์ต่อ
ยังไม่เต็มที่เนาะ
เรามี
นะไอ้นี่มันถ้าเราไอ้ที่เขาไปทำพวกดินวิทยาศาสตร์ไอ้ดินที่ขายกัน8 ถุง 100มันทำยังไง
โอ้ยเขาไม่ทำเนี้ยครับ
ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรครับ
มีขุยมะพร้าวครับ แก้ว
ไปกวาดหน้าดินไอ้เขาไปขุดหน้าดินมาแล้วก็
ไปขุดหน้าดิน
ไปซื้อขุยมะพร้าวแล้วก็ไป เอาใบไม้ใบก้ามปูมาผสมผสมผสมแล้วก็กรอกขาย
ดึงใหม่ดึงกลับ
แล้วตู้นี่ไม่ได้เลย
ต้องเสริม บัตรที่ซีอะไร
มันมีครับแต่ว่ายังไม่พอเติมอีกต้องเติมอีกเติมแบบจัดเต็มแล้ว
ร่อนเสร็จ เราก็มากอง จริงๆแล้วขบวนการนี้เป็นดินที่สมบูรณ์แล้วสามารถเอาไปปลูกได้แล้วนะครับแต่ว่าธาตุที่มันอยู่2 เดือนฝนตกมาบ้างหรือ ขี้วัวที่มันโดนน้ำเอาไปบ้างหรือรากพืชมันขึ้นมากินมันอาจธาตุอาหารอาจจะหายไปบ้าง ฉะนั้นเราจะมาเติมธาตุอาหารเข้าไปนะครับใน สไตล์ของ คนรักป่านะครับก็เราก็จะมีธาตุอาหารอยู่ประมาณ 3-4 ตัวนะครับ ตัวแรกนะครับคือพระเอกของเรานะครับน้ำส้มควันไม้ 2. น้ำหมักขี้ค้างคาวที่เราหมักไว้แล้วนะครับ 3. ฟอสเฟตโดโลไมต์ พื้นที่ที่ ปลูกพืชเชิงเดี่ยวแล้วใช้สารเคมีนานๆแล้ว
อ๋อ
ดินมันแข็งกระด้างเวลาปลูกพืช ในครั้งต่อไปแล้วมัน พืชไม่สามารถที่จะเอาสารอาหารในดินมากินได้เพราะดินมันเป็นกรดเป็นด่างฉะนั้นวิธีการแก้ง่ายๆและถูกที่สุดก็คือไปซื้อฟอสเฟต1 กระสอบต่อ1 ไร่หว่านเลยครับ
สาดไปเลย
สาดไปเลย
สาดทั่ว
แล้วดินเราจะดีขึ้นเลย
ฟอสเฟตกับอะไรครับเนี่ย
บางๆ
ไดโลไม้ไม่ใช่ไดนาไมต์นะไดโลไม้นะ
โดโลไมต์ ตะกวนปูนขาวแหละครับเอาเนี่ยไว้เขาจะไว้ปรับสภาพน้ำหรือบ่อกุ้ง ถ้าไม่มีโดโลไมต์ก็ใช้ปูนขาวได้
อ๋อปูนขาวได้เนาะ
พวกนั้นน่ะได้ครับพวกดินมานหินภูเขาไฟอะไรได้
อืม ครับ
ตระกูลเดียวกันครับ
หาง่าย ไอไดโนไม้นี่ปรับสภาพน้ำฟอสเฟตปรับสภาพดิน
ครับ
โอเค
บางๆครับให้ทั่วเลยครับบางๆพอครับไม่ต้อง
ออกไปไม่ใช้ละใช้นี้
เตี้ยๆครับฝุ่นมันฟุ้งครับ บางๆพอแล้วครับ
คล้ายมันคล้ายทรายเนาะ ฮะ เหมือนทรายไหมเนี่ย
คราวนี้เราก็จะผสมกันนะครับที่เรา แผ่ออกมาแบบนี้แล้วก็ใส่2อย่างนี้
ไม่ให้มันเกาะตัว
คือมันเข้ากันอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ไม่ต้องถึงขนาดคุกหรอกครับแค่ลากๆเอา คาดก็ได้ครับ พูดเบาๆก็พอ
เราจะใส่สูตรน้ำนะครับโดยมีอีก3ตัวนะครับตัวแรกจะเป็นน้ำตาลทางด่วนนะครับ มี B12 ด้วยนะครับ
ตัวกำลัง
เครื่องดื่มชูกำลัง
ฮอร์โมนใช่ไหม
เป็นสูตรฮอร์โมนแล้วก็เหมือนเป็นน้ำตาลทางด่วนนะครับ
รอบนี้คาราบาวแดง เป็นสปอนเซอร์ เดี๋ยวขอเขาเป็นสปอนเซอร์อยู่
เราใส่ น้ำตาลทางด่วนสูตรพิเศษเป็นฮอร์โมนแล้วนะครับเราก็จะใส่มูลค้างคาวครับ อันนี้มูลค้างคาว หน้าหนูนะครับแบบเข้มข้นเลยนะฮะ
ที่หมักไว้แล้ว
ที่หมักไว้แล้วนะครับสุดท้ายนะครับก็จะเป็นน้ำส้มควันไม้กลิ่นเหม็นใช่ไหมฮะ เข้ามาใกล้ครับมีกลิ่นไหม
กลิ่นใช้ได้
คราวนี้เราจะดับกลิ่นด้วยน้ำส้มควันไม้นะครับ ของเรามีเยอะครับ
เป็นไงครับ
ลองดูครับลองดู
ดีกว่าเดิมแล้ว
ดีกว่าเดิม
ดีกว่าเดิมแล้วใส่ต้มมันไม้ไป
เดี๋ยวใส่น้ำสัก ถังหนึ่งนะครับ
ถังเนี่ยนะ
ครับ
ถัง100 ลิตรนี่นะมันก็เปียกจริงนะ
ก็ต้องให้มันเปียก
แล้วก็เก็บไว้อีก
ใส่น้ำหมักแล้ว
หมักไว้สักคืนหนึ่งก็ใช้ได้แล้วครับ
นี่คือต้องเป็นดินปลูก
เติมโน่นนี่นั่นเติมน้ำตาลเติมอะไร
การปรุงดินหรือปรุงปุ๋ยก็เหมือนเราตำพริกแกงครับ บางทีมันก็ไม่มีสูตรอะไรที่มันตายตัว ขึ้นอยู่ที่เราทำแล้วอร่อย
อยากกินอะไรก็ใส่เข้าไปอยากกินอะไรก็ใส่เข้าไป
ทำเป็นภูเขาไฟฟูจิครับ ภูเขาไฟฟูจิ
ไม่เป็นไรครับ มองผมว่าทำไมไม่ทำ คุยแค่บวกขึ้นมาปั๊บเนี่ยซื้อเรา อยู่บ้านไม่ทำ
เหมือนผสมปูนเลย
ครับ
งานหยอดตรงกลางที
เดี๋ยวกวาดช่างกล้องขึ้นกองเลยมั้ย กลิ่นยังใช้ได้นะ